อะไรวะเนย
เนยโกโก้
เอาโกโก้น้ำตาลแป้งเอาแล้วก็บีบ
น้ำตาลแป้ง แล้วก็ไข่แค่นั้น
ไข่อะไรวะนี่มันไข่เป็ด
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้
คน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 เอาไปอบกี่นาทีวะเฮ้ย 2 นาทีวะ
แล้วยังไง โอ้
โอ้มันคือเป็นตาแซบทละบัดนี้เอา
น่ากินอ่ะ อยากกินนะ
ได้งั้นก็ลองทำมามีอุปกรณ์เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
มันจะกินเดี๋ยวเวลาเขาเห็นอ่ะ
เอาลองดู
มา
เมื่อกี้มันใส่อะไรก่อนนะ
อันนั้นแรกเขาใส่อะไรนะเขาใส่เนยก่อนนี่ก็จะเป็นเนยของเรานั่นเอง
ใส่เนย มันใส่หลายปะวะเมื่อกี้
เขาใส่ตามสูตรเขาใส่เนยไปก่อน
เอาใส่เนยลงไปนะครับผม ใส่เนยลงไป
อันนี้ใส่เนยแล้ว
แล้วก็โกโก้โกโก้ไหมหรือโอวัลติน
โอวัลตินอ่ะอันนี้โอวัลตินเด้อ
น้ำตาลใส่น้อยๆนะห้ามใส่เยอะ ครึ่งช้อนจะมีแป้ง
ต่อไปสุดท้ายก็จะมีแป้งแป้งก็ไม่รู้ว่าซื้อมาตามเขาหรือเปล่าตามเขาหรือเปล่า
แป้ง ฉีกกระเทยไปขากออกให้ไป
อุ้ยสองช้อนใช่ไหม
เขาเมื่อกี้เขาใส่เยอะอยู่นะ ใส่ลงไป
เฮ้ยมันต้องใช้หลายมันต้องใช้อ้วนๆ
แม่มันจะเป็นอ้วนเป็นฟูๆขึ้นมา ใส่ไข่ไก่นะครับผมอุ้ย ได้เวลาคน เริ่มเป็นสีสันแล้ว เริ่มเป็นสีของโกโก้
ต้องใช้เวลาในการคนนิดนึง
อู้ได้อยู่นะ ใช้เวลา2 นาทีนะครับไป กดมองในละมัน
ว้าวดูดิ น่ากินอ่ะ
ออกมาดิ กลิ่นแบบโชยมาเลยครับทุกคนตอนนี้
อ้าววายวายร้อนร้อน
ห่อนวะ โอ้กลิ่นแบบโชยมาเลย
น่ากินนะดิ
มาต้องลองแล้ว
เดี๋ยว เราจะยังไม่กินก่อนเนาะ
เอาทำไม
ให้เพื่อนกินก่อนเนาะ
เอาเหรอ วันนี้มากับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองชิมเลยดีกว่า
ใช่เรามากับเพื่อนๆ
ไป มันก็ประกล้ากินได้
แทนแทนแทน ให้เพื่อนกินก่อนแล้วเรายังไม่ลองชิมเลยว่าอันนี้คือเมนูอะไร
ซิมเลยเดี๋ยวของ
ชิมเลย
ชิมทั้งสองคน
เอา
ไหน
กูกับว่าอะไรกิน
ไม่ได้กินได้ไหนมึงไงนะ
กูว่าได้กิน
ไม่ไง
คิดซะว่ามันชื่ออย่างเก่า
เอาช้างมันเถอะ
มันร้อนนะพี่บัวกินก่อน
ตอนไหน
หวานไป
เป็นจังไหน
ยังไง
เขาแซ่บเลยเขาแซ่บเลย
นั่น
ต่อไป
แมนมาไร
แซ่บแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เอา
อาม
เป็นไงครับผม เอาเน้นกินด้วย
เอาแซ่บดีป่ะนี่
แซ่บดี
เฮ้ยแซ่บดีเลย
คนเฮ็ดกินบ้างไปนี่
บอก ไอ้มูกินก่อน ดูใช่นะ
เนาะ
แซ่บ
โอ้โห
ต่อไปก็ต้องกินแล้ว 1 2 3
โอ้ แซ่บเลยเหรอเนาะแซ่บดีป่ะไม่ต้องให้ผิดสูตรนะ